สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรีวิวรถตู้เพื่อการพาณิชย์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Hyundai นั่นก็คือ 2025 Hyundai Staria Load Van สีขาวที่เรียกได้ว่าเป็นรถแวนที่ตอบโจทย์ทั้งงานบรรทุก งานขนส่ง หรือแม้แต่การดัดแปลงเป็นรถใช้งานส่วนตัวก็ดูดีมีสไตล์ ซึ่งในรุ่นใหม่นี้ Hyundai ได้มีการปรับดีไซน์และเพิ่มประสิทธิภาพหลายจุดเลยทีเดียว มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ Hyundai Staria Load Van 2025 ยังคงเอกลักษณ์การออกแบบแบบฟูตูริสติกที่ล้ำสมัยเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟกระจังหน้าเป็นแบบปิดทึบสไตล์เรียบหรู ไฟหน้าแบบ LED แนวนอนเชื่อมต่อกันเป็นเส้นเดียวทั้งสองฝั่ง เพิ่มความล้ำสมัยพร้อมกับกันชนหน้าที่ออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแกร่งและพรีเมียมยิ่งขึ้น กระจกบานใหญ่รอบคันช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่เรียบง่ายแต่มีกลิ่นอายของความทันสมัย มือจับประตูเป็นแบบซ่อนเรียบเนียนกับตัวถัง มีประตูบานเลื่อนด้านข้างเพื่อการเข้าออกและขนของได้สะดวก ล้อแม็กเป็นขนาด 17 นิ้วลายใหม่ที่ดูกระชับและเหมาะกับการบรรทุกหนัก ด้านท้ายของรถมีดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่ดูแข็งแรง โดยมาพร้อมกับประตูท้ายแบบบานใหญ่ เปิดได้กว้างเพื่อการขนย้ายสิ่งของได้ง่ายและรวดเร็ว ไฟท้ายแบบแนวตั้งทั้งสองฝั่งเพิ่มความโดดเด่นในยามค่ำคืน พร้อมเซ็นเซอร์ช่วยจอดและกล้องมองหลังที่ติดตั้งมาให้จากโรงงาน เรียกได้ว่าทั้งสวยทันสมัยและใช้งานได้จริง ในส่วนของขุมพลัง Hyundai Staria Load Van รุ่นปี 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.2 ลิตร 4 สูบเทอร์โบให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 177 แรงม้าแรงบิด 430 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดทำให้การขับขี่แม้บรรทุกหนักก็ยังลื่นไหล ไม่มีสะดุดช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบแม็กเฟอร์สันสตรัทด้านหลังเป็นแบบทอร์ชั่นบีมที่ถูกปรับเซตมาให้รับน้ำหนักได้ดี ลดอาการโยนของตัวรถขณะเข้าโค้ง ความน่าสนใจคือระบบขับเคลื่อนของรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้า FWD และขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD สำหรับผู้ที่ต้องใช้งานบนถนนลุยหรือพื้นผิวลื่น ระบบเบรก ABS พร้อมระบบกระจายแรงเบรก EBD และระบบช่วยควบคุมการทรงตัว ESC จัดเต็มในเรื่องความปลอดภัย ถัดมาเรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง ถึงแม้ Staria Load Van จะเน้นการใช้งานเชิงพาณิชย์แต่ก็ไม่ละเลยความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร แดชบอร์ดดีไซน์ทันสมัยเหมือนกับรุ่นผู้โดยสาร มีหน้าจอ Infotainment ขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมกับหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลที่ชัดเจน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่สามารถควบคุมได้ทั้งระบบเครื่องเสียง ระบบนำทาง และการเชื่อมต่อบลูทูธ เบาะนั่งฝั่งคนขับสามารถปรับสูงต่ำได้ เบาะโดยสารอีก 2 ที่นั่งสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่วางของหรือใส่อุปกรณ์ทำงาน ตำแหน่งเบาะนั่งค่อนข้างสูงมองเห็นถนนได้ชัดเจนที่เก็บของภายในรถมีให้หลากหลายจุด ทั้งคอนโซลกลางช่องเก็บของใต้เบาะและถาดวางเอกสารเหมาะสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการความเป็นระเบียบในการใช้งาน ด้านหลังของห้องโดยสารเป็นพื้นที่บรรทุกที่กว้างขวางมาก ความจุสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 4,900 ลิตร ซึ่งสามารถวางพาเลตขนาดมาตรฐานได้สบาย ผนังด้านข้างบุฉนวนกันความร้อนและเสียง และมีจุดยึดสัมภาระเพื่อความปลอดภัยขณะขนของ นอกจากนี้ยังสามารถดัดแปลงให้เป็นรถแคมป์หรือรถโมบายออฟฟิศได้อย่างลงตัว มาถึงเรื่องราคากันครับ Hyundai Staria Load Van ปี 2025 ในตลาดต่างประเทศเริ่มต้นที่ประมาณ 35,000 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1.2 ล้านบาท ราคานี้อาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับประเทศ ภาษีและออปชันที่เลือกแต่โดยรวมถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับฟังก์ชันที่ให้มา ความอเนกประสงค์และดีไซน์ล้ำสมัยแบบนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้เพื่อการขนส่งที่ไม่ธรรมดา Hyundai Staria Load Van 2025 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ ทั้งในเรื่องของดีไซน์ฟังก์ชันการใช้งานความปลอดภัยและสมรรถนะที่พร้อมลุยงานทุกประเภท อีกทั้งยังสามารถปรับแต่งให้เข้ากับสไตล์ชีวิตหรือธุรกิจของคุณได้อย่างลงตัว ถ้าชอบรีวิวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้ากับรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจอีกมากมายขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ